สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูรถเตรียมส่งมอบนะคะ จะเป็นตัว Yaris Play นะคะ หลังจากที่ติดป้ายแดงให้กับคุณลูกค้าแล้ว แล้วก็เช็คความเรียบร้อยรอบคันให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการขั้นตอนค่ะ จะเอารถไปล้างนะคะ ของเราเนี่ยจะล้างแต่ในโชว์รูมนะคะ ขัดเคลือบสีเตรียมส่งมอบนะคะ คันที่เตรียมส่งมอบคันนี้นะคะจะเป็น Yaris Play นะคะ ภายในก็จะอมม่วงๆสวยงามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพชรกำลังจะขับไปล้างให้กับคุณลูกค้าค่ะ นี่ค่ะจะเป็น ในส่วนของการพื้นที่ล้างรถของเรานะคะ ในโชว์รูมเราจะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนอย่างนี้เลยค่ะ อ่าเรียบร้อย เดี๋ยวรอพี่ๆมารับรถไปล้างค่ะ ค่ะหลังจากที่พี่ๆนะคะนำรถมาส่งมอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอารถไปล้างแล้วแล้วพี่ๆก็นำรถมาส่งมอบนะคะ เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เพชรได้ตรวจเช็คความเรียบร้อยแล้วสะอาดเอี่ยมเลยค่ะลูกค้า เอ่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ความสวยงามของตัว Yaris Play แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์แท้ให้กับคุณลูกค้าเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูชมกันเลยค่ะ หลังจากที่พี่ๆล้างรถเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ตัวเพเนี่ยภายในเขาจะออกสีอมม่วงนะคะ ซึ่งรถนะคะมีแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คันในประเทศไทยเท่านั้น จะเป็นตัว Limited นะคะ ดูความสวยงามค่ะ อันนี้จะเป็นตัว เอ่อตัวท็อปเลยของตัว Yaris Play นะคะ Sport Premium ค่ะ จะมี push start นะคะแล้วและลูกค้าดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีชมพูพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยก็เย็บได้ออกชมพูม่วงๆนะคะ แล้วก็จะเขียนว่าโลโก้ Play ซึ่งจะมีอยู่ในตัว Yaris Play เท่านั้นค่ะลูกค้านะคะ ดูภายในค่ะ สีชมพูสีพิงค์ๆนะคะ ส่วนเบาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงเบาะนะคะ เบาะของตัวเพนะคะ จะเป็นโทนนะคะ สีขาว และก็เป็นเบาะหนังค่ะ สีขาว ด้านข้างเป็นสีขาว ด้านตรงตรงตัวนั่งนะคะ จะเป็นสีดำค่ะ อ่า สวยงามเก๋ไก๋นะคะ เป็น limited นะคะ ค่ะ หลังจากที่พี่ๆนะคะนำรถมาส่งมอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอารถไปล้างแล้ว แล้วพี่ๆก็นำรถมาส่งมอบนะคะ เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เพชรได้ตรวจเช็คความเรียบร้อยแล้วสะอาดเอี่ยมเลยค่ะลูกค้า เอ่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ความสวยงามของตัว Yaris Play แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์แท้ให้กับคุณลูกค้าเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูชมกันเลยค่ะ อันนี้ค่ะจะให้ดูนะคะว่าแต่งอ c เซสซอรี่นะคะจะเป็นฟิล์มกันรอยนะคะ ของแท้จากโตโยต้าค่ะ รับประกัน สาม ปีแสนโลเลยนะคะ ฟิล์มกันรอยนี้นะคะ ลูกค้ามันจะมันจะไม่เหมือนสติกเกอร์นะคะ มันจะมีความหยุ่นหยุ่นนิดนึงนะคะ แต่ติดและแนบสนิทมากๆ แนะนำเลยสำหรับคนที่ไม่ชอบเอ่อให้มันเป็นรอยเวลาจับนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะยุนมันมันไม่เหมือนสติกเกอร์ทั่วไปนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงเลยแหละ อ่า ลูกค้าถามว่ารถของลูกค้าเนี่ยติดตั้งอุปกรณ์แท้หรือเปล่า บอกเลยแท้เกือบทุกชิ้นเลยค่ะนะคะ เพราะว่าเอ่อ ของแท้นะคะ มันจะได้รับประกัน สาม ปีแสนโลจากโตโยต้าค่ะ ถ้าติดของข้างนอกนะคะ ก็จะแค่รับประกันแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตเข้ามาคุยในรถนะคะ รถเตรียมส่งมอบแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกค้าสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณลูกค้าค่ะจะมารับรถแล้วนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าท่านนี้ค่ะ จองไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ค่ะ คุณลูกค้าบอกว่ารอรถนานเหลือเกินเลย ไม่มีรถส่งมอบลูกค้าสักทีนะคะ ลูกค้าก็เลยตัดสินใจมารับรถกับทางเรานะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ แค่ไม่กี่วัน สองสามวันได้รับรถแล้วนะคะ แล้วหมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับท่านที่อยากจะมีรถตัวเพนะคะ ลองตัดสินใจดูค่ะ สวยงามขนาดนี้ Limited Edition นะคะ แล้ววันนี้นะคะเพชรขอตัวไปส่งมอบก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อๆไปให้คุณลูกค้าดูนะคะ คลิปของทางเพชรเนี่ยจะไม่ได้เป็น โชว์สเปคจ๋านะคะ แต่อยากให้ลูกค้าเห็นว่ารถมีอะไรยังไง เพราะว่าท่านอื่นก็รีวิวไว้เยอะแยะแล้วนะคะ แต่ของเพชรค่ะจะเน้นความพาลูกค้าใช้งานจริง หรือว่าให้ดู ดูการส่งมอบดูการทำงานของทางบริษัทเราคร่าวๆนะคะ ผ่านทางช่อง YouTube เนี่ยแหละค่ะ และเดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะเป็นยังไงรอติดตามชมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกท่าน
เดี๋ยวมาดูความประทับใจนะคะ ลูกค้าที่รับรถ Yaris Play ของเรานะคะ ว่าประทับใจยังไงถึงตัดสินใจนะคะ เลือกใช้บริการกับทางโตโยต้าสุวรรณภูมิของเรานะคะ
ค่ะ อ่า พี่เซลส์แนะนำดีค่ะ แล้วก็การเดินทางสะดวก แล้วก็มีรถให้เลยค่ะ
ถูกใจใช่ไหมถูกใจรับรถกี่วันกี่วันได้รถคะเนี่ย
พร้อมส่ง ถูกใจ อ่า สาม วัน
สามวันได้รถรอรถไม่นานเนาะ
ไม่นาน
หลังจากจองจองที่อื่นแล้วแต่ว่ารอรถนานไหมคะลูกค้า
นานมาก
นานมากใช่ไหมก็เลยตัดสินใจออกที่เราพร้อมเอ่อเรียกว่าพร้อมใช้รถไม่กี่วันทำทำสัญญาไม่กี่วันก็ได้รถเลย
ใช่
ถูกใจมากๆตรวจชมรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะเรียบร้อยเลยค่ะ
เรียบร้อย
ไม่ต้องเช็กอีกเลย
โอ้ยขอบพระคุณค่ะ <chuckles>